สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแนนพามาที่ถนนคนเดินนะคะ หรือถนนริมเขื่อนนะคะ จะมีเฉพาะเสาร์อาทิตย์นะคะ ที่อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ อันนี้อ้วนนะคะ แล้วก็แนนก็กำลังมานะคะ เรื่องของเรื่องคือหิวค่ะ หิวก็เลยพาเพื่อนๆมา นี่ <laughs> อันนี้เจอ FC ของอ้วนนะคะ นี่เจอ FC อ๋อ <laughs> นี่ค่ะ แล้วเราก็เดินหา แล้วที่เซอร์ไพรส์สุดๆนะคะอ้วนหน้ายิ้มค่ะอ้วนกำลังยิ้มแนนมาเจอนี่เลย อาจารย์เผ่าทองนะคะ แนนเป็น FC ของอาจารย์นะ กลุ่มสีส้มเสื้อสีส้มข้างหน้านะคะ อาจารย์มาทำเขาเรียกว่า มาทำคลิปมาทำวิดีโอนะคะ ที่อำเภอสองพี่น้อง อันนี้โจ๊กชาลีโจ๊กชาลีนี่ต้มเลือดหมูของเขาอร่อยนะคะ แนนชอบไปกินแก้หิวได้ให้เยอะด้วยนะคะ ของดีของบางลี่ของดีของอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีบ้านเรา แล้ว ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ในถนนคนเดินก็จะมีนี่เลยค่ะ ไข่ชะอมนะคะ เป็นนกกระทาเสียบไม้นะคะ แล้วก็มีน้ำพริกกะปิน้ำพริกกะปิเจ้านี้อร่อยนะคะ10 บาทไปซื้อกันได้นะคะ แล้วก็ ไข่เขาเรียกว่าชะอมไข่เสียบไม้เนี่ยแนนซื้อมา3ไม้นะ อร่อย ด้วยถามว่าแพงไหมสำหรับแนนแนนว่าไม่แพงนะคะ เพราะว่า ด้วยไข่ก็ราคาใบละ5 บาทแล้วเนอะไหนๆก็จะชะอมอีกนะคะ แต่อร่อยจริงๆ นี่ค่ะ ให้เพื่อนลองดูน้ำพริกกะปิเขาอร่อยมาก รสชาติคือ มันเปรี้ยวหวานกำลังดีเนาะแนนว่า อร่อยค่ะ ก็แนะนำร้านนี้นะคะที่เป็นไฮไลท์ อีกหนึ่งงานนะคะ อันนี้ไข่นกกระทาเสียบไม้แต่ว่าเป็นไข่ชะอมนะคะแปรรูปสินค้า และที่แนนจะขาดไม่ได้เลยก็คือนี่ค่ะปลาหม่ำนะคะปลาหม่ำสินค้าโอท็อปของแม่พระประจักษ์อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี ต้องบอกว่ามาทีไรนะคะ ถ้าเกิดว่าแนนมาเที่ยวสุ่มนะคะ แนนก็จะมาร้านนี้ประจำนะคะ เพราะว่าร้านนี้เนี่ย มี เขาบอกว่าเป็นปลาหม่ำที่ว่ารสชาติอร่อยมาก ทานพร้อมข้าวนะคะ และที่สำคัญปลาของเขานะคะ 6 เดือนนะคะกว่าจะได้ อ๋ออันนี้ก็จะเป็นไข่นกกระทานะคะ ลองชิมแล้ว นี่ ซื้อจริง ทานจริงนะคะ ซื้อจริงทานจริงนะคะ นี่เลย ซื้อมา3ไม้ แล้วก็นี่นะคะ ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ปลาหม่ำเรือนแก้วนะคะ เป็นปลาร้า ก็เรียกว่าอะไรอะสุก มันสุกแล้วนะคะ ไม่ใช่ดิบนะคะ อันนี้สุกแล้ว แต่รสชาติอร่อยมาก และที่สำคัญ 6 เดือนนะคะ กว่าจะได้กิน ด้วยกรรมวิธีของโบราณที่สืบต่อกันมานะคะ ก็มีเบอร์โทรนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็สามารถโทรไปหาที่คุณน้าเรือนแก้วได้เลยนะคะ ต้องบอกว่าต้องลองกินจริงๆ จะบอกว่าเป็นลูกค้าประจำแล้วก็ชอบมาก กระปุกนี้ตอนแรกอาจจะให้คือจะเก็บไว้กิน3 วัน แต่ปรากฏว่าวันเดียวหมดค่ะ เพราะอร่อยเกินไป คือรู้ตัวอีกทีคือหมดกระปุกแล้ว เนี่ยกะแบ่งแค่นี้แล้วก็กินนะคะ แต่เอาไปเอามาคือหมด ไม่เหลือ อันนี้ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนช่องนะคะปลาหม่ำเรือนแก้วนะคะ เพื่อนๆสนใจไปลองชิมกันได้นะ